ยูโทเค็นมีมูลค่าไหมคะ พวกคุณต้องการยูโทเค็นกันไหมคะ ทำอะไรได้บ้างซื้อของได้ไหมคะ ซื้อบ้านได้ไหมคะ โรงแรมก็ซื้อได้นะคะซื้อที่ดินก็ได้นะคะวันนี้เราเอายูโทเค็นไปใช้ได้ทั่วโลกสคบได้ทำการยกเลิกอันเก่านะคะแต่ทุกวันนี้เราจดอันใหม่เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับการค้าขายอีคอมเมิร์ซในเมื่อสคบ ดี เอส ไอ แนะนำให้เราทำอะไรเราทำหมดแล้วทุกอย่างนะคะแต่ข่าวที่เอาไปออกนี่คือเอาของปีที่แล้วกับของอันนี้มามั่วกัน เรากำลังยื่นเรื่องนะคะยื่นเรื่องฝ่ายฝ่าย กฎหมายนะคะไปที่ศาลศาลปกครองนะคะว่าเราต้องการยื่นเรื่องขอความคุ้มครองนะคะว่าสคบได้ออกนะคะสคบถูกต้องให้เราแล้วแล้วเหตุไฉนคุณจึงนำจับเองนะคะในเมื่อคุณออกสคบให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราทำการค้าขายอินเทอร์เน็ตอันเก่ายกเลิกไปแล้วและจดใหม่เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้คุณกลับนำจับเอง นั่นนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนออกข้อออกออกเอกสารเองแล้วคุณก็มานำจับเองอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะ บิตคอยเนี่ยดังทั่วโลกก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับในประเทศไทยมันไม่มีกฎหมายคุ้มครองไงคะ ถ้าคุณบอกว่ายูฟันไม่ถูกกฎหมายคุณพูดได้แต่ถ้าคุณบอกว่าผิดกฎหมายก็ไม่ถูกต้องเพราะว่ากฎหมายมันยังไม่มีออกมารองรับคุณเข้าใจไหมคะกฎหมายประเทศไทยเคยออกก่อนที่จะมีเรื่องไหมคะส่วนใหญ่มีเรื่องแล้วจึงออกกฎหมายตามถูกไหมคะ ในเมื่อวันนี้แล้วกฎหมายยังตามไม่ทันโลกมันเปลี่ยนไปไกลแล้วค่ะ แล้ววันนี้เกิดความเสียหายหรือยังบริษัทปิดหนีคุณหรือยัง ถูกไหมคะบริษัทยังไม่ได้ปิดหนีทุกอย่างธุรกรรมยังทำงานได้แล้วคุณไปแจ้งความเอาผิดเราเพื่ออะไรแต่คนที่ไปแจ้งความก็จนวันนี้คุณออกข่าวว่ามีผู้เสียหายแสนรายใช่ไหม แล้ววันนี้ได้กี่ราย ห้าสิบรายยังไม่ถึงเลย แล้วคุณเอาอะไรมาพูดประโคมข่าวทุกวันขอให้คนไปแจ้งความขอให้คนเรียกร้องจนจะแถมบ้านแถมรถแถมทองกันอยู่แล้วก็ยังไม่มีคนไปแจ้งความ คุณไม่สงสัยกันบ้างเหรอหยุดพูดคำนี้นะคะสื่อทั้งหลาย คุณพูดไม่ได้นะคะพวกเราโดนหลอกเราพูดอยู่นี่ว่าเราไม่เคยโดนหลอก พวกพวกคุณโดนหลอกมั้งล่ะคะนักข่าวโดนหลอกอยู่ใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมานักข่าวโดน
อย่าพูดซีซัวค่ะเป็นนักข่าวยิ่งต้องพูดระวังหน่อยนะคะ
คนตามคนตามพี่มาเป็นพันไม่มีใครเสียผลประโยชน์แม้แต่คนเดียว
ถูกต้องค่ะ